ร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ เพียงเท่านั้น คือให้เห็นภายในสองบรรทัดชื่ออะไรมันเหมยเนยถูกหวยลาวไหมอ่ะเดี๋ยวดูให้เนยนะแกแชร์ให้ฉันจริง
เนยถูกหวยเราไหมคะ
ได้จากงานมากกว่าไม่ถูกจากการในนี่แต่มีโชคอยู่นะดวงมันมีโชคอยู่บอกแค่นี้
มีเงินน่ะ มีเงินน่ะมีเงินเข้า
ดวงมีโชคอยู่ปราณี รับเงินเปล่าคะจะได้รับเงินเปล่าปราณีแชร์แล้วอ้าวมีโอกาสแต่จากงานระยะยาวนะพาว่างั้นนะ
ปานนี้จะได้รับเงินเปล่าคะ ได้รับเงินเป็นจากการทำงาน
เจี๊ยบพรุ่งนี้จะมีโชคลาภไหมไม่มี
พรุ่งนี้ไม่มีโชคลาภค่ะ
เสีย
เสีย
เสียเสียเสียหมดตัวไปเลย
เสียหมดตัวเลยอ่ะ
เจ้าทั้งหลายกดแชร์ออกไป
ระวัง ระวังถ้าถ้ารู้อย่างนี้เราก็เลิกเสี่ยงนะคะ
นะ
หนึ่งวัน
โอ้ไม่มีคอจอคอใจให้เลยนะ
ของโอ้ก็เหมือนกัน
นะมีตรงเครื่องใหญ่เครื่องกลางอ่ะเขาถามนานๆเขาถามทีแต่เขาเคาะให้จริงๆเอาแค่นี้แหละเออนะ คืออะไร โสนมีโชคไหมมีโชคไหมโสน
ชโหนอยู่แล้ว
เออสโหนมีโชคไหมขอผู้แชร์ก่อนนะถ้าไม่เอามีมีมีโชคอยู่นะสโหนสโหนมีโชคอยู่ขอผู้แชร์ครับถ้าไม่มีผู้แชร์ภายในสองบรรทัดผมถือว่าบายนะครับนะ
ฝนล่ะ
ฝนยังไม่ได้แชร์เลยนะแชร์ก่อน ฝนยังไม่มีผู้แชร์ให้ผมเลย ต้องมีผู้แชร์ก่อน ผมขอผู้แชร์
มาแล้วแชร์ได้แล้วนี่ไง
แชร์แล้วเหรออ่ะเดี๋ยวดูให้
ฝนพรุ่งนี้
ฝนพรุ่งนี้จะถูกหวยไหม มีโอกาสถูกมีโอกาสถูกมีโอกาสถูก ชื่ออะไร นุ
พรุ่งนี้จะมีโชคเปล่าครับ
นุ มีโชคอยู่มีโชคอยู่มีโชคอยู่นุ
เครื่อง user เอ เจ โอ สี่กรถามได้นะคะ จะถามหวยถามลอตเตอรี่อะไรถามได้หมดนะคะ
ไหนดูมนได้มนมนแชร์ไหมมนแชร์ยังมนแชร์ยังมนแชร์ยังมนมนแชร์ยังมนแชร์แล้วข้างบนลึกเลย
ถามได้นะคะ พรุ่งนี้จะถูกหวยไหมอะไรอย่างเงี้ยถามได้ตลอด
มนแชร์แล้วจะมีโชคไหมพรุ่งนี้ไม่มีมน มนไม่มีมนไม่มีมนไม่มี
ไพ่ไพ่ขอทานค่ะ
จนมากเลยอย่าไปเล่นเลยเล่นแล้วเสีย ฝุ่นฝุ่นเมื่อกี้นี่ฝุ่นจากผ้าผ้าผมเช็ดเท้าเนี่ยอืมมา เร็วเข้า เจ้าทั้งหลายเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น
ผมเช็ดเท้ามันก็ต้องเช็ดอะไม่งั้นมันก็เป็นฝุ่นเหมือนกัน
รู้กันนะไงจัดซักไปแล้วชุดที่หนึ่งเมื่อกี้นี้ อย่างยิ่งใหญ่ เกรียงไกร นะเร็วเซ่
มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วอยากถามคำถามกดเคาะใจเคาะจอจนประหลอดแตกกดแชร์กดของขวัญนะคะ เป็นค่าครูและพิมพ์ชื่อ และคำถามเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อค่ะ จะถามหวยถามลอตเตอรี่อะไรได้หมดเลยนะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเป็นวันที่หนึ่งแล้วนะคะ
นี่ นี่จะบอกอะไรให้ไปบอกเลขมากไม่ได้นะเดี๋ยว TikTok เขาจำกัดการมองเห็นแกรู้ไหม ฉันน่ะโดนมาแล้วเก้าสิบเก้ารอบวันนี้นี่เรื่องจริง นะ TikTok เขาบอกห้ามบอกตัวเลขเข้าใจป่ะถ้าบอกตัวเลข